สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องวุ้นขไม้ Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านเฟอร์นิเจอร์หนองเสือ จังหวัดปทุมธานีคลองสิบนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูสุดยอดไม้นะครับ ที่ปัจจุบันนะครับผมหายากมากๆนะผมจะถามว่าบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวอนาคตค่อยหาใหม่นะครับผมอย่างแบบนี้ก็มีนะครับ ผมจะบอกว่าไม้ชนิดนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ ไม่ต้องถามถึงอนาคตนะครับ ผมแค่ปัจจุบันนะตอนนี้นะ หายากสุดๆนะครับผมถ้าใครเจอนะนักถ้านักเล่นไม้นะครับ ถ้าเจอแล้วผมตะครุบนะผมตะครุบก่อนไม้พยุงแน่นอนนะครับ ระดับตัวนี้นะ จะเป็นไม้ชนิดไหนนะผมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ก่อนจะไปรับชมผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้ด้วยครับไปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูสุดยอดไม้ชนิดนี้กันครับ ก่อนจะไปดูสุดยอดไม้นะครับผมเดี๋ยวดูเฟอร์นิเจอร์สวยๆก่อนนะครับนี่ครับผมเพิ่งเข้ามาได้มาใหม่นะตัวนี้เป็นมือสองนะครับ อ่าไม้สักนะผมไม้สักตู้โชว์ไม้สักกระจกโค้ง หน้าเดียวนะตัวนี้อยู่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ เป็นไม้มือสองนะครับแต่หาว่าสภาพดีนะผมก็เป็นลูกค้าเก่าเรานะครับที่เคยซื้อไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ย้ายบ้านนะเขาไม่อยากไปด้วยก็เลยขายมานะครับแล้วรับซื้อนะครับผมรับซื้อนะนี่ครับก็เอามาขายใหม่นะผม สองหมื่นห้าพัน นะครับสภาพยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลยนะครับผมเป็นตู้ไม้สักกระจกโค้งหน้าเดียวนะครับผมเป็นตู้ใบเล็กนะตัวนี้ ครับสำหรับคนที่ชอบงานโชว์ลายไม้นะผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะที่ เขาเรียกว่าอะไร อีกอีกเป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าจะตอบโจทย์นะผมสำหรับคนที่ชอบพวกเม็ดมะขามพวกโชว์ลายไม้นะผมไม่ไม่ได้ย้อมสีมากมายนะผมนะตัวนี้นะเป็นสีเม็ดมะขามนะผม นี่เป็นมือจับ มือจับนี่เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็เป็นรุ่นเก่านะตัวนี้ เพิ่งได้มาวันนี้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับผมไปดูชุดต่อไปกันเลยครับ นี่คือผมเคยลงรูปให้ดูนะครับ ว่าเขากำลังมานะผมวันนี้เขามาถึงแล้วนะครับ เป็นเตียงไม้ประดู่นะครับผมตัวนี้หกฟุตนะเตียงไม้ประดู่หกฟุตนะครับ ตรงนี้มีโค้งให้นะครับผมนี่มีลิ้นชัก ลิ้นชักมีเก๊ะให้นะครับ ไม้ยังไม้หนานะครับ นี่ไม่ใช่ไม้บางนะครับ แล้วทำเป็นเขาเรียกว่าอะไร นี่ครับ ทำ slope นะผมเขาเรียกว่าทำโค้งนะตัวนี้นะไม้ประดู่แท้นะครับ ตัวนี้ขาเขาจะยกลอยนะครับผมขานี่ยกลอยนะตัวนี้นะครับ ขาเขายกลอยเขาไม่ได้ติดพื้นนะครับผมตามรูปเลยนะครับผมหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับ ผมทำสีให้ใหม่หมดนะอาจจะต้องปาดนะครับผมอาจจะต้องปาดใหม่หมดนะผม ตัวนี้นะครับหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับเพิ่งมาใหม่นะผมนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับผมพวกหน้าเก๊ะนะครับผมไม้แผ่นเดียวหมดนี่ครับไม้แผ่นเดียวหมดนะผม งานทำฝีมือนะเวลาเขาเข้าริมเข้าเข้าไม้เนี่ยเขา เอาไม้ปะกลางไว้นะครับผมเพื่อการหาวกันแยกนะผมจะไปดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับเขา พวกกันไม้แยกนะผมนี่ครับ ปะการรอยต่อของไม้นะครับนี่ครับกันไม้แยกกันไม้หาวนะผมงานค่อนข้างทำดีนะ เป็นไม้ประดู่แท้นะครับผมราคาอย่างกับไม้สักนะผมนี่ครับไม้ประดู่นะครับเองไม้ประดู่หกฟุตนะผมท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ นี่ครับ แต่ด้านล่างเนี่ยเขาจะไม่ติดพื้นนะผมคือขาเขาจะยกสูงนะ ก็สามารถกวาดพื้นกวาดอะไรได้นะผมสบายนะ ตรงนี้สวยมากครับราคาแค่หมื่นแปดนะผมหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะผม โอเคต่อเลยครับ ต่อมานะครับเป็นชุดรับแขกนะครับไม้มะค่านะที่เข้ามาด้วยกันนะผมตามคลิปเลยนะครับที่ผมบอกไว้แล้วว่าว่าชุดนี้สองหมื่นห้าพันนะเป็นไม้ร้อยก็ตาม step เลยนะครับผมเป็นไม้ร้อยนะ แล้วก็ตัวยาวเขาจะยาวกว่าชุดเดิมนะ ตัวนี้ยาว อยู่ที่ สองเมตรนะผมสองเมตรกับสองเมตรนะประมาณสองเมตรนะครับสองเมตรนะตัวนี้นะครับตามผมพูดเลยนะครับไม้กิ๊บๆเลยนะครับแต่มีการลานอ่าเขาเรียกว่ามีมีรอยขนย้ายมาก็ต้องปาดให้ใหม่นะผมนี่ ถามว่าตัวนี้จะมีลูกค้ามาดูวันที่สิบสามนี้นะครับผมแต่คือผมก็จะมาลงให้ดูก่อนนะบางทีลูกค้าอาจจะมาดูตัวจริงแล้วไม่ชอบนะผม ก็สามารถ จะไม่เสียเวลาตัวผมด้วยนะผมก็ มาเลือกกันได้แต่ก็คือตอนนี้ผมจะติดจองรอลูกค้าก่อนคือรอวันที่สิบสามเขาจะมาดูตัวจริงครับผมถ้า ตัวนี้ตั้งแต่วันที่สิบสามไปนะผมเจ้าของที่เขาติดจองไว้ถ้าไม่มาก็ผมก็ลงขายปกตินะผมก็คือตัวนี้นะครับท่านใดที่สนใจก็สอบถามมาได้นะผมแต่ก็ต้องต่อคิวท่านแรกก่อนที่เขาจองไว้นะครับจองไว้แต่คลิปที่แล้วนะผมนี่นะ ไม้มะค่าถามว่าตัวเนี้ยมันจะ slope หลังนะ slope หลังนิดหน่อยนะครับเห็นไหมการนั่งเขาจะ slope หลังนะครับ เห็นไหมครับการนั่งเขาจะ slope หลังนิดหน่อยนะครับหลังเขาจะไม่ตรงนะตัวนี้นะเป็นไม้มะค่าแผ่นเดียวนะครับผม ไม้มะค่าแผ่นเดียวทั้งหมดนะผมทุกชิ้นนะ อ่าถ้าซื้อไปนะผมไม้ไม่ตรงคำพูดผมก็เอามาคืนได้นะผมผมยินดีรับคืนนะตัวนี้นะครับ โอเคราคา สองหมื่นห้าพัน นะผมสำหรับตัวนี้นะครับผมท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะผมแต่ก็ต้องรอคิวนะผมท่านแรกนะครับที่เขาจองไว้แต่คลิปที่แล้วนะผมวันที่สิบสามนี้นะครับ โอเคมาดูคลิปชุดต่อไปกันเลยครับ ครับผมชุดนี้นะครับผมเป็นชุดรับแขกนะครับไม้สักแกะสลักแปดชิ้นงานนะผมตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองดูภาพ ภาพรวมๆก่อนนะครับว่าเขาแตกต่างกว่าชุดรับแขกไม้สัก ชุดอื่นตรงไหนนะผมนี่ครับที่จริงผมมาช่วงนี้ผมจะไม่ซื้อเข้านะ แต่พอเห็นแบบนี้นะผมก็เลยซื้อเข้าเอามาดูให้ท่านผู้ชมดูด้วยอาจจะแปลกตาท่านผู้ชมด้วยนะครับผมมาผมเฉลยเลยนะครับมา ดูผ้าม่านตรงนี้นะครับดูกระหนกตรงนี้นะมันแค่ว่านิดเดียวก็จริงนะแต่ถามว่างานเนี่ย เขาค่อนข้างปานีตนะผมปานีตนะดูงานนะครับนี่ครับเห็นผ้าม่านตรงนี้ไหมครับกระหนกตรงนี้ไหมครับนี่ครับ ชุดอื่นจะไม่มีนะชุดอื่นจะไม่มีของชุดไม้สักนะผมส่วนมากจะเจอจากชุดมังกรนะผมจะเจอนะ เขามันผสมชุดหลุยมาด้วยนะครับผมอันนี้เป็นไม้สักและแกะลึกมากนะครับแกะลึกนะผมว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะแกะลึกกว่าตัวอื่นนะตัวเนี้ย มีความแกะลึกมากนะยิ่งตัวยาวยิ่งสวยนะผมเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับ สามนิ้วนี่แกะเกือบทะลุเลยนะโอ้โหแกะเข้าไปได้ยังไงนะครับแล้วแกะหน้าหลังทั้งหมดนะผมแกะหน้าหลังทั้งหมดนะนี่ครับ แกะหน้าหลังทั้งหมดนะนี่ครับ มือสอดเข้าไปได้เลยครับดูยิ่งอยู่ตัวยาวเขานะครับอย่ามาหันไปดูตัวยาวกัน นี่ครับตัวยาวครับนี่ครับเอามือสอดเข้าไปได้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับเขาแกะนะมีกระหนกตรงนี้นะด้านบนนะครับ ชุดนี้ถามว่ามันแปลก มากกว่าคนอื่นไหมก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าไม่ค่อยเจอนะที่มันจะแกะหัวแบบนี้นะส่วนมากจะเป็นหัวตรง อันนี้มันกระหนกหัวนะครับกระหนกเขาเรียกว่ากระหนกหัวนะกระหนกหัวนะครับมี ลูกเล่นตรงนี้นะตรงขอบบนนะครับชุดนี้ทั้งชุดเลยนะครับผมราคาเท่าเดิมนะผม สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผมใส่กระจกให้ใหม่แล้วก็ทำสีให้ใหม่นะครับกะว่าจะไม่ซื้อแล้วนะผมแต่ถามทำยังไงได้ครับผมมันแปลกนะแปลกเราก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับนี่ครับ มีกระดกบนหัวนะครับ นี่ครับ เป็นแปดชิ้นงานนะผมไม้สักแกะสลักนะผมไม้หนาสามนิ้วคอนเซปต์เดิมนะผม สี่หมื่นห้าพัน นะครับ นี่ สวยๆเลยครับสวยๆเลย โอเคนะผมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูสุดยอดไม้กันครับ ผมนี่ครับคือสุดยอดที่ผมบอกว่า ถ้าเมื่อเทียบกันแผ่นต่อแผ่นนะผมกับไม้พยุงนะ เขาต้องตะครุบตัวนี้ก่อนนะผมคนเล่นไม้นะผมเพราะนี่มันคือปุ่มไม้มะค่านะครับผมจะปุ่มไม้อะไรก็ได้นะผมแต่ที่ดังที่สุดก็คือเป็นปุ่มไม้มะค่าไม้ประดู่นะผมแต่ตอนนี้เป็นปุ่มไม้มะค่านะครับ ความกว้างเนี่ยสูงเนี่ยสูงนี่ร้อยแปดสิบนะผมเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับ นี่ครับ สูงร้อยแปดสิบนะ ตัวนี้นะครับ ร้อยแปดสิบเซนนะครับผมรวมติดปุ่มไม้ด้านล่างไปด้วยนะครับก็คือเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับผม แล้วก็ด้านด้านความกว้างของเขานะครับ อ่าร้อยสี่สิบแปดนะผมร้อยสี่สิบแปดเซนนะรวมอ่าปุ่มด้านล่างไปด้วยนะครับ ดูลวดลายกันครับ นี่ผมจะบอกว่าหายากมากๆนะผมหนาประมาณ นิ้ว นิ้วกับประมาณสองนิ้วนะมันคร่าวๆนะครับเนี่ยประมาณสองนิ้วสองนิ้วบ้างนิ้วกว่าบ้างนะครับเนี่ยแล้วแต่นะเป็นแล้วแต่ช่วงนะครับแต่คือแล้วว่าไซส์มาตรฐานนะผมไม่ไม่บางแล้วก็ไม่หนาเกินไปนะ ส่วนมากเขาจะทำเป็นนิ้วครึ่งนะผมนิ้วจุดห้านะครับ อันนี้มันเกือบสองนิ้ว นี่ครับดูลวดลายเขานะครับ ใหญ่นะใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมลองเทียบกับคนให้ดูนะครับ ผมลองเทียบกับคนให้ดูนะ อ่า เอ๊บเอ๊บเอ๊บเห็นไหมครับ นี่เห็นไงครับเทียบกับตัวผมนะตัวนี้นะครับ สุดยอดไม้ปุ่มนะผมที่หายากนะผมปัจจุบันนี้ไม่ต้องถามถึงนะครับตอนนี้อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราเยอะนะผมประเทศไทยเราครับจะครอบครอง ไม้สไตล์แบบนี้นะครับไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะน้อยคนนะครับที่จะมีนะผม จะหาถ้าคนรักไม้เนี่ยไปถามได้นะผม จะมีน้อยนะใหญ่ๆนะ นอกจากว่าเขาเก็บจริงๆหรือชอบจริงๆนะผมมุ่งหาเน้นจริงๆก็จะจะหาไม้นี้นะผม นี่ครับ ใหญ่นะผมนี่ร้อยแปดสิบก็ถือว่าใหญ่มากนะครับไม่ใช่ว่า หากันได้ง่ายนะครับ แล้วเป็นไม้แผ่นเดียวนะผมไม่มีต่อนะไม่มีต่อนะครับตัวนี้นะ โอเคครับปัจจุบันนะครับ ไม่ต้องถามถึงนะครับถ้าถามว่าอนาคตถ้าผมมีตังค์แล้วค่อยไปซื้อนะผมผมว่ามันไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะผมจะถามพูดไปถึงอนาคตนะผมแค่ปัจจุบันนะครับมีตังค์ก็หาซื้อไม่ได้นะครับตัวผมนะครับตามหาทั้งหมดนะผมตามตามหาทั้งพ่อค้าทั้งลูกอ่าทั้งพ่อค้าทั้งคนออกมาจากบ้านลูกค้านะผมรับซื้อประกาศรับซื้อนะผม ไม่ได้มีผมแค่คนเดียวนะที่รับซื้อนะผมทั่วประเทศไทยก็มีคนตามหาเขานะครับ เลย เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มราคาเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าไม้ยิ่งเพิ่มราคาขึ้นไปเพราะคนตามหาเอาไปใช้ เอาไปใช้สอยนะผมเอาไปใช้งานหรือเอาไปโชว์เนี่ย มันมากขึ้นนะผมแล้วแบบนี้ออกต่างประเทศบ่อยนะผมก็คือตัวนี้นะครับ ร้อยแปดสิบเซนนะผมที่ผมวัดไว้ให้นะผมเปิดราคาที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะผมท่านใดที่สนใจก็ สอบถามได้นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมนั่งนะมันก็ต้องท่วมหัวผมไปแล้วครับเพราะว่าผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับแต่มาดูครับ เอาไปทำดีไซน์โต๊ะก็ได้นะครับโต๊ะกาแฟโต๊ะอะไรก็ได้นะครับแต่มันไม่มันแปลกตรงที่ว่ามันเป็นสุดยอดไม้นะผมเป็นไม้แข็งเนื้อแข็ง ที่ไม่เกี่ยวกับต้นไม้นะผมมันคือปุ่มคือไม้ที่เขาเป็นโรคไม้ที่ว่าเป็นคดออกมาจาก จากต้นไม้อีกทีนะผมแล้วมันใหญ่ขนาดนี้นะผม ใหญ่ขนาดนี้นะครับจะใช้เวลากี่ร้อยปีนะกว่ามันจะเกิดแบบนี้นะกว่ามันจะเกิดลายแบบนี้นะผมกว่าจะได้ลายสวยๆแบบนี้นะก้นหอยแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าจะมา มีตังค์นะผมมีตังค์หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทแล้วคุณจะ ไปทำแบบนี้มาได้นะผมมันไม่ใช่เกิดขึ้นกับทุกทุกชนิดนะผมไม้นะนี่แล้วมันเกิดขึ้นกับไม้เนื้อแข็งด้วย ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งผลงานของธรรมชาตินะครับที่คนสมัยก่อนนะที่เขาดีไซน์ขึ้นมานะครับเอามาทำเป็นโต๊ะนะผม เอามาทำเป็นของเครื่องใช้ต่างๆนะครับต่างประเทศไม่ต้องถามหานะครับ ทั้งประเทศเพื่อนบ้านเรานะผมทั้ง อ่ากัมพูชาเอ่ยเวียดนามเอ่ยนะผมกระทั่งจีนนะครับ ประเทศใหญ่นะเขาก็เอาเฟอร์นิเจอร์ลายปุ่มแบบนี้นะครับเข้าห้องประชุมเข้าบ้างนะครับทำเป็นพวกอะไรฮวงจุ้ยเข้าบ้างนะครับเอาไปแกะสลักนะครับทำพวกต่างๆนะครับผมนี่ครับ และใหญ่ขนาดนี้นะผมใหญ่ขนาดนี้นะจะไปหาที่ไหนครับเล็กๆขนาดนี้ยังพอเจอนะแบบเนี้ยอันนี้อันนี้ก็เกือบเกือบเมตรนะครับผมอันนี้มันเก้าสิบกว่าๆนะครับแต่ถามว่ามันต้องปาดนะผมอันนี้อาจจะมีรอยปะมานะผมแต่ปะปุ่มนะปะไม่น่าเกลียดนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะ นี่เกือบเกือบเมตรพอหาได้นะผมพอหาได้นะครับเอาทำโต๊ะกาแฟได้อะไรได้นะเพราะนี่ก็หนาเกือบสามนิ้วนะตัวนี้นะน่าสามนิ้วแบบสองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วนะตัวนี้นะ และไซส์นี้นะผมอย่าไปถามผู้หามันนะครับผมเพราะมันหายากนะครับหนึ่งปีเจอครั้งนะครับผมหรือต้องเพิ่ม ตังหลัก หลายๆแสนนะผมเพิ่งจะได้ครอบครองนะครับนี่ครับ ธรรมชาติตอนนี้นะครับผมควานเขาพวก คนเล่นไม้เนี่ยเมื่อสักสี่ปีห้าปีที่แล้วราคาเนี่ยพุ่งมากนะผม อาจจะเหยียบสองแสนกว่านะผม ถามว่าแผ่นท่านผู้ชมบอกว่าแผ่นแบบนี้นะจะมีราคา แพงแค่ไหนนะผมผมจะบอกว่าแผ่นแบบนี้นะใหญ่กับผมเนี่ยประมาณเขาประมาณสามเมตรคูณสี่อ่าคือคูณร้อยสี่สิบแผ่นละสี่ล้านกว่านะครับผมแผ่นละสี่ล้านห้านะแล้วขายได้นะครับผมไม่ใช่ว่าพูดเป็นคำพูดตัวเลขนะ เคยทำประวัติศาสตร์มาแล้วนะครับผมอยู่ที่ประเทศไทยนะครับผม ขายมาแล้วนะครับผมผมจะบอกนะเมื่อสี่ สาม สี่ปีที่แล้วนะครับแล้วเขาคว้านซื้อผมไซส์นั้นนะหลักล้านนะผมหลักล้านนะแต่ถามว่าเราไม่ต้องไปหาอิงสามเมตรนะครับผมเอาแค่สองเมตรเอาแค่เมตรแปดสิบนี่ก็หายากนะผม นี่หลักแสนนะผม นี่ครับถ้าหลักล้านก็ต้องระดับนู้นนะผมสามเมตรสี่เมตรนะผม ไม่ต้องพูดถึงนะไม้ดูแล้วน่าจะ ร่วมห้าร้อยปีนะผมหลักเป็นพันก็มีนะผมดูแล้วเนี่ยแค่นี้ผมก็ว่าหลายร้อยปีแล้วผมเพราะว่าไม้พวกไม้มะค่าพวกไม้ประดู่เนี่ยเป็นไม้ที่โตช้านะผมเป็นไม้ที่โตช้านะก่อนก่อนที่ ก่อนที่ปุ่มมันจะขนาดเนี้ยต้นมันจะขนาดไหนนะผมเขาก็ต้องเอาพวกน้ำเลี้ยงเอาพวกสารอาหารของเขาเนี่ย เอาไปเลี้ยงต้นเขานะต้องสูงนะผมกว่าจะสูงกว่าจะออกข้างอีกนะผม มันต้องใหญ่ขนาดไหนแล้วต้องใช้เวลานานขนาดไหนนะครับกว่าจะมาเป็นผลงานของธรรมชาติแบบนี้นะ โอเคนะผมก็ฝากผลงานนะครับผมไม้ ปุ่มนะผมแล้วก็ผลงานของร้านเฟอร์นิเจอร์นะผม ร้านเฟอร์นิเจอร์น้องเสือนะครับว่างๆก็มาเที่ยวหากันได้นะผมผมมีเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าหลากหลายชนิดมากนะครับมาให้ท่านผู้ชมรับชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะผมก็ก่อนจะจบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรุ่นคำมากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ